สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้เข้ามาสวนยางพาราครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะได้เอายางไปจำหน่ายแล้วครับในยางเริ่มเต็มแล้วครับเนี่ยครับ ก็รอทีมงานนะครับ รอทีมงานเขาว่าทีมงานจะมา ประมาณเที่ยงวันวันนี้นะครับ เที่ยงวันจะได้เข้ามานะครับ เพราะ นัดคน พ่อค้าแล้วก็จะไปขาย เอายางไปขายวันนี้ครับ ก็ต้องนัด พ่อค้ามาเอาครับ น่าจะเป็นรถ รถหกล้อหรือรถสิบล้อมาเอานะครับ เพื่อนๆต้อง น่าจะคงจะเป็นรวมกลุ่มกันนะฮะวันนี้ผมก็ จุดยากันยุงก่อนครับ ตอนนี้ยุงเยอะแล้วครับ เดือน วันนี้วันที่เก้านะครับ ที่เก้าพฤษภาแล้วครับ ก็เราก็เริ่มกรีดยางมาตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนเมษายนนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเข้ามาสวนยางดูสวนยางพารานะเพื่อนๆดูครับ ดูก็ ปีนี้ใบเขาเริ่ม เริ่มผลิใบไวมากครับ เดือนพฤษภานี่ก็ใบเต็มหมดแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ ใบไม่เหลืองแล้วไม่หล่นแล้วเพื่อนๆดูครับ นี่ใบไม่เหลืองไม่หล่นแล้วครับ ดูครับบรรยากาศ วันนี้เราก็จะ เอา นี่ก็คือใบไม้ที่บ้านในเมืองนะฮะเอามา ถ้าเรามีเวลาเราก็ตัดตัดตัดใส่รถกระบะมาแล้วก็ เอามา ใส่ในมาทิ้งมาขว้างในแถวนี้นะครับผู้ชมให้ย่อยสลาย ถ้าไปไปทิ้งไปขว้างในเมืองนี่ต้องต้องเสียค่าทิ้งนะครับ ในเมืองนี่ต้องเสียค่าทิ้งนะไปไปทิ้ง ถ้าเป็นลำลำรถกระบะนี่ก็ต้องนู่นนะครับ ประมาณลำลำรถกระบะก็ประมาณสักร้อยบาทนะครับ ไปทิ้งที่ที่ที่เทศบาลนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอา ใบไม้มาทิ้งก่อนครับ เดี๋ยวเราคงจะหาเรื่องสุมไฟไล่ยุงครับ เพราะว่า ช่วงนี้เราเผาได้แล้วครับ เพราะว่ายังไง ไฟมันก็จะไม่ลามนะครับเพราะ พื้นดินมันมันเปียกน้ำแล้วยังไงไฟก็ไม่ไหม้แล้วครับวันนี้นะครับ เห็นแล้วก็ไม่ประมาทนะครับเราก็กวาดกวาดนะกวาดทำกวาดใบไม้ให้มันยุงเยอะครับไม่ได้เดี๋ยวทีมการมาทำงานลำบากครับ เพื่อนๆ ทำไมทำอย่างนี้อยู่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวทีมงานน้องๆมาอีกครับประมาณสักสองสามคนนะเดี๋ยวยุงกัดน้องๆครับ เนี่ยถ้าใบไม้เปียกๆจะจะสร้างควันเยอะนะครับใบไม้เปียกๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่มีโอกาสได้เผาเราก็ไม่เผาถ้ามีโอกาสเผาเราก็เผา <laughs> ไว้ไล่ยุง เดี๋ยวก็ รอไฟไหม้ครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยต้นโกโก้เพื่อนๆวันนี้เรางานเรามีหลายอย่างครับ เราเข้ามาเช้ากันเรานัด น้องๆเที่ยงแต่เราเข้ามาเช้าเพราะว่าเราอยากมาทำงาน ส่วนตัวของเราบ้างนะครับ เพราะว่า เราก็อยู่บ้านก็ รอเวลา ก็ไม่ไหวครับ นี่ต้นนี้ก็เริ่มจะออก แทงดอกแล้วเพื่อนๆในต้นโกโก้เนี่ยครับนี่ครับ นี่ต้นโกโก้ปีนี้เนี่ยเริ่มแทงดอกแล้วครับนี่ครับเริ่มแทงดอกผมอยากเห็นลูกเหมือนกันครับ ก็แทงดอกมาประมาณสักสองปีได้แล้วครับในปีที่สองเขาก็ยังไม่ออกติดลูกนะเพื่อนๆนี่ครับ แต่ผมว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะ ยังเขายังไม่ติดต้นเขายังไม่แข็งแรงผมว่าเขาก็คงจะทดลอง ทดลองฟอร์มดอกไปอย่างนั้นแหละครับ นี่ครับเราปลูก ไอ้ทุเรียนเออทุเรียนน่ะปลูกอ่าสับปะรดไว้ครับแบบนี้ครับเราก็ได้กินอยู่นะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ได้กินอยู่นะครับเพราะว่า น้องๆก็ทีมงานก็ เอาไปแกงได้นะฮะแกงเขาเรียกแกงส้มนะนี่นี่ลูกขนาดนี้นะครับ นี่นี่นี่ก็จะแต่นี่ ผมว่าถ้ามาไม่ทันนะลูกนี้นะครับ ลูกขนาดนี้นะครับนี่แกแกงได้นะครับ แกงได้นะเพื่อนๆแต่ถ้ามาไม่ทันนะส่วนใหญ่ก็จะโดน สัตว์ป่ากินหมดครับจะเป็นพวกกระรอกนะกระรอกมากิน ผมก็ไม่รู้จะเป็นทำยังไงครับปลูกเยอะๆไว้นะครับโดนกระรอกกัด ประมาณสัก ปลูกประมาณสัก ประมาณสามร้อยสามร้อยต้นได้นะครับ ก็เอาปลายที่ ปลายที่เด็กๆเขาไปกินแล้วก็เราเอาปลายไปปลูกนะครับก็ปลูกเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ก็ได้ได้กินลูกอยู่นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราก็มาจะมาดูกันครับว่า เดี๋ยวน้องๆมาก่อนนะครับจะต่อคลิปให้เพื่อนๆนะครับ โอ้ยุงดูครับดูครับดูดูครับนี่นี่ยุงนี่ นี่ขนาดผมสุมไฟนะครับโอ้โหสุดยอดแล้วครับเดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวครับ ใส่เสื้อแขนยาวหน่อยครับ โอ้ย นี่ขนาดเราสุมไฟนะเพื่อนๆยุงยังตอมเราอยู่เลยครับ ถ้าไฟลุกแบบนี้มันมันไล่ไม่ได้ต้องเป็นควันไฟนะมันลุกเกินผมว่านะไฟมันไฟมันติดเกิน จ้างมาเถอะครับเพราะเพราะเพราะพอดีมัน ไม้มันไม้มันแห้งนะครับเพื่อนๆ